วิ ผมอยากออกเรือ วิไปกับผมหน่อยสิ
แต่ว่ายังไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะ
ผมโอเค ผมก็อยากใช้เวลากับวิเยอะๆ
ตั้งแต่หายป่วยมานี่ติดเที่ยวติดสนุกเลยนะเนี่ย
ก็เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลหลายวัน มันทำให้ผมคิดได้ว่า ชีวิตคนเรามันสั้น อยากทำอะไรก็ต้องรีบทำ พี่มองหน้าผมทำไม
ตอนแรก วีว่าจะไปกรุงเทพคนเดียวอะ ว่า ไปหาคุณตะวันกับวิหน่อยสิ
ขอโทษทีนะ นี่คุณมาถึงนานหรือยังอ่ะ คุณน่าจะโทรปลุกฉันหน่อยนะเดี๋ยวไปทำงานสายเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมจะไปส่งคุณที่ออฟฟิศเราจะไปคุยงานข้างนอกต่อ
งั้นคุณไม่ต้องไปส่งดีกว่า ฉันไปเองได้
อย่าเลยดูจากสภาพคุณตอนนี้แล้วเนี่ยคุณไปนอนบนรถผมดีกว่า อย่าขับไปเองเลย
แต่
เอาตามนี้ ไป วิว่าคุณตะวันเขาจะรู้ไหมว่ามีคนหน้าเหมือนเขาขนาดเนี้ย
ก็นั่นน่ะสิ วีก็เลยอยากพาวาไปเจอกับเขาไง ไม่แน่นะ ว่ากับคุณตะวันอาจจะเป็นพี่น้องหรือไม่ก็เป็นญาติกันเลยก็ได้
ไม่คิดอย่างนั้นเหรอ
อืม วาเข้าใจไหมคำว่าคาใจอะ คนเป็นทนายก็ขี้สงสัยแบบนี้แหละ
โอเค ได้ ผมจะเป็นเพื่อนวิ พาวิไปเจอนายตะวันคนเนี้ย คุณไหวแน่นะ
ไม่ไหวก็ต้องไหวค่ะ มันเป็นหน้าที่
เดี๋ยวเลิกงานแล้วผมมารับ
คุณรีบไปเถอะค่ะ มีธุระสำคัญไม่ใช่หรอคะ
เทขายให้หมดเลย ผมไม่อยากเก็บหุ้นกลุ่มวัฒนเวชาแล้ว ผมจะสรุปเร็วๆเข้าใจง่ายๆเลยนะ นั่นแหละ คุณตะวันด้วย พอกันทีแค่นี้แหละ อะไรวะ แค่นี้ต้องให้พูดซ้ำไปซ้ำมา
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ